รู้หรือไม่ดอกเดลฟิเนียมคือดอกไม้อะไร ดอกเดลฟิเนียมมีถิ่นกำเนิดในซีกโลกเหนือและแถบภูเขาสูงในทวีปแอฟริกา ดอกไม้ชนิดนี้เป็นที่รู้จักจากช่อดอกที่สูงสง่าและมีสีสันที่สดใส โดยเฉพาะสีน้ำเงิน ซึ่งหาได้ยากมากในหมู่ดอกไม้ชนิดอื่นๆครับ โดยดอกเดลฟิเนียมจะมีลักษณะเป็นช่อยาวตั้งตรง ประกอบด้วยดอกย่อยจำนวนมาก เรียงซ้อนกันอย่างหนาแน่น ทำให้ดูโดดเด่นและสวยงาม โดยมีหลากหลายสีสัน ตั้งแต่สีน้ำเงินไปจนถึงสีม่วง สีขาว สีชมพู และสีแดง มีลำต้นสูง โดยสามารถสูงได้ตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป จนถึง สอง เมตร โดยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดอกเดลฟิเนียมจะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับในสวน เพื่อเพิ่มสีสันและสร้างมิติให้สวนดูสวยงาม โดยเฉพาะการปลูกเป็นฉากหลังของแปลงดอกไม้ และใช้ในการจัดแจกัน หรือจัดช่อดอกไม้ ทำให้การจัดดอกไม้ดูหรูหราและน่าประทับใจครับ และก็ควรระวัง เนื่องจากทุกส่วนของดอกเดลฟิเนียมมีพิษ หากรับประทานเข้าไป ดังนั้นควรปลูกให้ห่างจากเด็กและสัตว์เลี้ยง หรือหากเผลอรับประทานเข้าไป ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ